ฟังนิทานเรื่องแม่ใหญ่ป่าง ย้านอีปิง หาอยู่หากินน้ำตรงน้ำตาน้ำไห้น้ำหน้านี่แหละน้ำน้ำน้ำหนอง ผีสางนางไม้เราก็ว่าย่านบัดสิย่านเรามาย่านอีปิง ย่านบัดใดเราก็ยังมาหาสอนอยู่ หาอยู่หากินเนาะ ก็ต้องโซต้องสอน เมื่อนั้นเราก็มาสอนอยู่ห้วยนี่ละ จักเป็นเล่าสอนนี่หยังดอกได้นั่นได้นี่ได้หอยได้ แม่งก็เอา ก็สอนไป ตามภาษาเรานั่นละ ไทบ้านก็มาอยู่ตลาดน้องดีก็เลย พ่อใหญ่จานแปะก็มาคือกันมื้อนั่นมาหางมหอย คนละมุมดอกก็ไม่ใช่ปางก็เลย แล้วก็สอนน้ำฟังไปทันละแม่งละงอกละง่ำหอยก็มี เล่นน้ำมันก็ต้องเปียกน้ำแล้วเราก็สอนไป ห้อนหลายเราก็นั่งน้ำเล่นน้ำไป ว่าจะลุกขึ้นก้มเบิ่งของเจ้าของว่านี่ เราเห็นอย่างว่าเราว่ามันอีปิงแล้วก็เอิ้นคนมาซอยเราว่านี่ซอยเดียวเร็วๆท่าน เร็วอีปิงกัดกู ท่านห้วย ห้องแห้งจนว่าใต้บ้านใต้ซองอยู่แถวนั้นก็เลี้ยวมาเบิ่งเบิดเร็วๆอีปิงอีปิงนั่นเราย่านอีปิง พวกเอิ้นพ่อใหญ่จานแปะมาเอาอีปิงออกให้ พ่อใหญ่แปะก็โอ้ยเฝ้าฟังว่าแล้วว่าดิทั้งห้องทั้งโห่ใต้บ้านกันเลี้ยวเบิ่งใส่เจ้าเนี่ยบางทีเอาออกให้ว่าท่านนั่นจะงามขากูนั่นท่านอยู่นิ่งๆได้เป็นหยังอยู่โอ้ยกูเจ็บป้อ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  อ้ายพอแล้วจะดึงแม่หยังละบาดเดียวท่าน มันบ่แม่นอีปิงบักหามึงเอ้าบ่แม่นอีปิงแล้วแม่นอีหยังละบาดนี่โอ้ยพ่อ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 หามึง สาระแอดกูอื้อโอ้ยก็ย้อนคอยดึงมันบ่ออกละแหมมันสิออกจังไหนของกูหามึงท่านโอ้ยสร้างว่าจะหาหน้าโอ้ยเขาก็เคยพ่อนี่แล้วบาทนี่ท่านมึงอย่าปากไปปากว่ากันแล้วกันนะท่าน <laughs> โอ้ยบ่บอกดอกบ่บอกไผดอก เราก็สอนไปปานบ่มีหยังเกิดขึ้นแล้วแม่ใหญ่ปางก็เลย จบ นิทานเรื่องแม่ใหญ่ป่างย้านปลิง